ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของเฮียเจิด เจริญทรัพย์
วันที่ 4 กรกฎาคม 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 7 กับ 9 เจาะ 74 78 92 และ 94 ชุด 3 ตัว 135 และ 268
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ